ไอ้ไม่ได้บอกใครไง
นะ
ก็เลยไลฟ์เป็นเสียง
เช็คดูพี่ อืม
โอเคแล้วนะ
โอเคแล้วครับ
ขึ้นแน่นอนแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีน้องๆทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ
พิมพ์
ค่ะ
ละเมศ
ละเมศครับ
บ่วงหงส์
ค่ะ
นะก็เริ่ม on air แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะสมมติว่าเป็นคนดู ลองเล่าให้ฟังซิเรื่องมันเป็นยังไง
ก็ พิมรพัฒน์นะคะก็คือเป็นเป็นเด็กที่คุณพ่อแบบตามใจตั้งแต่เด็กก็เลยติดนิสัยแบบเอาแต่ใจ แล้วก็เหวี่ยงวีนไม่ยอมใคร
อืม
เป็นนี่ด่าเป็นด่าเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นเราอยู่แล้ว
ไม่
เป็นไง ฮะ
ไม่
พี่ยุทธยังรู้เลย พี่ยุทธยังรู้เลย
เจมส์
ไม่ใช่เหรอ
ไม่อะก็คืออาจจะเคยได้รับบทแบบนี้มาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
บทถนัดเลย
ก็
สบาย
ถนัดไหม
เออ
ไม่ต้องคิดเลยเล่นสบาย
ก็อีกอันหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือก็ถนัดแต่ว่าต้องทำยังไงให้ character เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คิดหนักเหมือนกันค่ะแล้วก็มาเจอแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบคนนี้ต้องมาสูบเงินพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นไปตามนั้น
อืม
ก็จนพ่อเราล้มละลายเลยอะค่ะแล้วก็แม่เลี้ยงก็เฉิดฉายไป
อืม
เราก็เลยเกลียดเข้าไส้เลยค่ะแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะค่อยๆโผล่มาทีละนิดว่าทำไมถึงเกลียดแม่เลี้ยงขนาดนี้ค่ะ
จะค่อยๆปู แต่จริงๆแล้วละครเราเร็วมาก ทางช่องสามเนี่ยดูปุ๊บก็จะเริ่มแกะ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 ออกไปแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นบทเรื่องนี้ก็ มุมหนึ่งก็ เป็นนางเอกแนวถูกรังแก ถูกไหมตกอับ ต้องไปดิ้นรนแต่มุมหนึ่งก็จัดจ้านเหลือเกิน
ตอนแรกๆจะจัดจ้านค่ะจริงๆตกอับก็ยังไม่รู้ตัวเท่าไหร่ก็ยังจัดจ้านอยู่ก็ยังแบบปากเสียอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ติดนิสัยเป็นคุณหนูก็มาอยู่แบบหอพักเล็กๆกับ เพื่อนกับกับเอ่อเอมกับน้ำ
หอพักพนักงาน
หอพักพนักงาน
อะไร
ไม่มีแอร์ไม่มีห้องน้ำจากูซี่อะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
งานอะไรก็ไม่ทำสักอย่าง
ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลึกๆแล้วเขาเป็นเขาก็เป็นคนดีค่ะ
เขาก็เป็นคนดี
สู้งานค่ะ
อ่ะยังไงก็เป็นนางเอกว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อ่ะเราเป็นยังไงละเมศ
กระเมศก็จะเป็นถ้าเกิดบุคลิกภายนอกเนี่ยทุกๆคนจะเห็นว่าใส่เสื้อลายดอกบ้างแหละหน้าหวานสวยสีสูทจัดจ้านอะไรเงี้ยที่แบบดูเหมือนกับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบระเบียบจัด แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่มีความฝันใหญ่และอยากทำนู่นทำนี่เขาก็เลยอ่ามีความเนียบความโหดในการทำงาน
โหดนี่ก็จะก็จะโหดกับตัวพิมรพัฒน์
ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะมันเพิ่งเริ่ม
นี่แหละครับ
ตอนนี้ยังดูเนียบ
ใช่
ๆยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอตัวจริงของละเมศ
ค่ะ
ซึ่งเจมส์ <laughs> เคยรับบททำนองนี้ไหม
อ่านักธุรกิจ ยังครับ นักธุรกิจยัง
อย่างนะแล้วก็แนวแบบ
อย่างเพราะว่าที่ผ่านๆมาก็จะเป็นเป็นพีเรียดใช่ไหมครับที่เห็นส่วนใหญ่ๆมาก็เป็นพีเรียด
อ่า แนวเอาเรื่องผู้หญิงเนี่ยมียัง
อ่า แนวเอาเรื่องผู้หญิง
มีไหม
ก็ไม่ไม่
เคยมีไหม
ด่าผู้หญิงเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถึงใช่เป็นครั้งแรกครั้งแรก
เพราะฉะนั้นก็เป็นครั้งแรกไหม น่าจะเป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
น่าจะเป็นครั้งแรกเขาเล่นเป็นยังไง
ดู
ได้ทีละ
ก็ก็เนียนนะ
ฮะ
<laughs> เนียนอยู่เหมือนกัน
เนียนก็คือสงสัยว่าจะตัวเขาจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ คือเจมส์เนี่ยเป็นคนที่ ปากค่อนข้างจัดอยู่แล้ว
<laughs> ตัวจริง
ผมตัวจริง
<laughs> ตัวจริง
ตัวจริง
อ๋อ
ตัวจริงปากจัด
ค่ะ
แล้ว
ก็เลยอาจจะเล่นง่ายมั้งดูชิลเนาะดูสบาย
อ๋อ
ดูชิวนะดูเล่นได้
เหมือนกัน <laughs> สรุปแล้วคือพิมพ์ลภัสก็คือคิมเบอร์รี่และละเมฆก็คือเจมส์
ไม่ได้ชิลเป็นคนดีพูดจาดีครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่บทนี้สบายอยู่แล้วใช่ไหม
ก
คิมเบอร์รี่
็ ก็มัน
สำหรับเราเนี่ย
มันก็มีความสบายแล้วก็มีความยากนิดนึงเพราะว่าต้องหาหาให้เจอว่าเราควรจะเปลี่ยน
อืม
character ยังไงตอนแรกก็คุยกับป้าแจ๋วว่าทำยังไงดีให้เปลี่ยน
อืม
character แบบเพิ่งเล่นเรื่องนางร้ายที่รักไปก็
ใช่
ก็เป็น ดารานางแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
คือกลัวโทนมันจะไปเหมือนกันจนทำให้เขาไปติดแบบเดิม
ใช่ค่ะ ค่ะป้าแจ๋วก็เลยแนะนำว่าถ้างั้น ทำผมม้าไหมเห็นคิมเคยทำผมม้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็จะเป็นการแปะตอนแรกแต่ว่ามันไม่ธรรมชาติคิมเลยแบบตัดให้เลยค่ะก็เลยตัดมาเป็นปีแล้วค่ะ
อ่า อืม
<laughs> ยังไม่ไม่
ตัดผมม้าเลยตอนนั้นตัดให้เลยอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มันมีลุคอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
สวยสวย
ยังไงนะสวยไหม
สวยครับผมม้าสวย
สวย
คือเรื่องที่ผมเห็นมาเนี่ยผมม้าหลายๆคนแบบไม่ไม่ค่อย work
อื
แต
อืม
ม่
พี่คิมเขาผม work ครับผมแล้วผมก็เคยนั่งสังเกตว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงตัดหน้าม้าแล้วแบบ
อืม ทำไม
ไม่ไม่ผมก็เลยนั่งดู หรือว่าพี่คิมหน้าใหญ่แล้วมันปิดแล้วมันก็เลยพอดีอะไรเงี้ย
เลว
ใช่ไหม
เจมส์
หรือว่ามันแบบ
เออเออ
นี่ไงเห็นไหมคะ
พอดีอะไรเงี้ย
เขาพูดปากเงี้ย
พูดเล่นแต่พี่คิมตาสวยตาสวย
ไม่ไม่มันยังยังไงนะมันยังไงปิดหน้าม้า
ขอบคุณค่ะ
คือคือถ้าเกิดว่าคนที่แบบคนคนที่คนที่หน้าสั้นๆใช่ไหมครับพอปิดแล้วมันจะไม่ค่อยเหลือที่หน้าไงแต่ถ้าเกิดคนหน้าแบบประมาณเนี้ยพอพอปิดแล้วเนี่ย
เออ
ประมาณนี้คืออะไร
มันก็จะพอดีไงมันจะหน้ามันจะดีก็จะสวยอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นยังไงในกองถ่ายเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนักกว่านี้อีกค่ะ
เคยเคยเล่นด้วยกันไหมไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
เรื่องแรกไง
ใช่ค่ะ
เรื่องแรก
แล้วมาสนิทให้เขาแกล้งได้ขนาดนี้เหรอ
นั่นน่ะสิเจมส์ลามปามนะ
ฮะ
เอาครับครับครับ
ฮะ มันยังไงเจมส์ฮะนี่พี่นะ พี่อย่างน้อยก็พี่ในวงการถูกไหม
คือแรกๆก็ตื่นเต้นแหละเก่ง
เออ
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยคุยกันเออใช่ครับ
แล้วนี่เขาเบอร์ต้นๆนะ ถูกไหม
ใช่
เป็นนางเอกที่เบอร์ต้นๆอะไรนะ
คิมเบอร์
คิมเป็นนางเอกแถวหน้าหน้าร้านอาหารกับขนม
เมื่อกี้อะไรก็ว่าอะไร
ไม่มีอะไรครับ
อะไร
ไม่มีอะไรไม่เป็นไรพี่คิม
ตะกี้จะว่าอะไร
ไม่ไม่ว่าไม่ว่าพี่คิมสวยแล้วไม่เอาแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ตะกี้จะว่าอะไรไม่ไม่ไม่ฟังไม่ถนัด
เจมส์
อะไรนะ
พี่คิมเบอร์รี่ครับผมสวยแล้ว
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ฮะ
กาเจมส์
แต่สวยจริงๆเรื่องนี้สวยมากครับไปลดน้ำหนักมีซิทพงซิทแพคมาด้วย
เออ อ่า
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นนางแบบเลยเพราะว่าเรื่องนี้เขาเป็นนางแบบ
เออ
แล้วป้าแจ๋วก็เลยบอกว่าให้ลดน้ำหนักมาให้แบบผอมๆลง
เอาจริงเหรอ อันนี้ซีเรียสจริงป่ะ
ก็ เราก็ตั้งใจลดทุกทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
เออเออ
ไม่ลง
<laughs> มันจะลงหรือ
มี
คือบท
เปล่า
คนเคยจ้างลดน้ำหนักเลยเนี่ย
อะ
ใช่ไหม
ใครจ้าง
เออ
อ๋อแข่งกัน พี่แอน
อ๋อกับพี่แอนใช่ใช่เคยเคยท้ากันค่ะว่าใครผอมเร็วกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย ให้สองแสนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็สรุปทั้งคู่ก็ไม่ได้ผอมลง
ไม่คิมคิมเป็นลักษณะว่าไม่ค่อยกินอะไรก็ก็ขึ้นใช่ไหม
หนูเป็นคนที่ชอบกินมากค่ะ
อันนี้คือปัญหาคือโทษโทษอย่างอื่นไม่ได้เลย
หนูเป็นคนที่ เป็นฟู้ด
คือบางคนอาจจะมีปัญหาว่านี่ขนาดฉันไม่ค่อยกิน มันก็ยังขึ้นง่าย
มันไม่น่าจะขึ้นนะคะถ้าไม่ค่อยกิน อันนี้คือหนูเป็นคน
อันนี้คือปัญหาของเรา
เป็นเป็น
คือ
food lover มากค่ะ
อืม
ขนมก็กินแบบเยอะอะไรเงี้ยก็เลยต้องออกกำลังกาย
อืม
เพื่อที่จะ burn ออก
อืม แล้วคุ้ม
ก็ บางทีก็เท่าทุนบางทีก็ <laughs> ลง ก็บวมๆยุบๆอยู่อย่างเงี้ย
โอ้แต่เรื่องเรื่องนี้ก็ต้องรักษาตลอดเวลาคุมตลอดต้องไม่กินโน่นกินนี่
ค่ะก็พยายามค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะต้องเล่นเป็นนางแบบเราต้องสวยต้องหุ่นดีต้องเป๊ะต้องมีซิกแพคอะไรต่างๆนี่ถูกไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่าในในกองละครเขากินข้าวน้อยมากนะครับ
คือ
คือข้าวแบบนิดนิดเดียวจริงๆอะครับที่ที่กินแต่ละมื้ออะครับ
คือ เออ
แต่ว่ากับข้าวเยอะมากเลยกิน แกงเกิงอะไรกะทิน้ำตาลมาแต่
ใช่ ขนมด้วยตอน
มันอดไม่ไหว
ขนมด้วย
ท้าย
มันอดไม่ไหว
ไม่ไหวมันเหนื่อยถ่ายละครเหนื่อยจะตาย
มัน
<laughs> ก็ต้องเติมพลังใช่ไหมคะอืม
แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เจมส์ในถึงวิธีการกินล่ะคะ
ทุกอย่างของเขาอะเป็นยังไงเท่าที่เห็น
เจมส์ก็กินเก่งเถอะ
ฮะ
เจมส์ก็กินเก่งค่ะก็เป็นก็เป็นคนหนึ่งที่จะมีขนมอยู่ข้างๆเขา
เออ
อย่างบางทีเนี่ยแบบ เขาจะมีขนมถุงของเขาเองเลยนะคะ
ไม่มีของของทีมงาน
ให้ให้ กองซื้อมาแต่มันอยู่ตรงหน้าเจมส์ตลอดเลยอ่ะ
ของทีมงาน ทีมงานเราก็กินแบบโยเกิร์ตมาจากบัลแกเรียนะครับ
อืม รักษาน้ำใจเขาเขาอุตส่าห์จัดมาก็ต้องกินบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
หรือกินจริงจังเอาเป็นของตัวเอง
ไม่จริงจังหรอกเราก็มาแบ่งคนอื่นเขาคือที่ผมสั่งที่ผมสั่งมาเนี่ยเพราะว่าพี่ๆเขาอยากกินแล้วคือพี่ๆเขาซื้อเองไม่ได้ไงเราก็ให้นักแสดงซื้อ
หมดพอดี เออใช่ใช่ มีแฟนคลับ
อืม
ซื้อขนมมาให้ที่กองบ่อยมากค่ะ
อืมคิมก็มี
ก็เสร็จหนูหมดเลย
นี่อยากจะไปดูนะเนี่ยเวลาเราอยู่ในกองเรากินกันขนาดไหน กินจริงจังขนาดไหน
ก็ แล้วแต่ถ้าถ้าถ่ายใน indoor แบบเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยกิน
อืม อืม
หืม
แต่ว่าถ้าถ่ายแบบ
<laughs> เลย
จริงเหรอ
ถ้าถ่าย outdoor แล้วบทพูดเยอะแล้วเข้าหลายฉากเนี่ยจะกินเยอะมากค่ะตอนเที่ยงเพราะเราต้องเก็บพลังงานกว่าจะกินข้าวอีกทีก็หกโมงเย็นแล้วอะ
อันนี้คือคิดไปเองไหม
แล้วก็ต้องเก็บพลังงานเยอะ
น้องนี่เก็บพลังงาน
อันนี้ทั้งหมดที่พูดเรื่องจริงใช่ไหมฮะ
ๆจริง
ว่าเรารู้สึกว่าเราใช้พลังงานเยอะ
ใช่ค่ะ
ต้องกินเยอะ พอออก บทบาทจัดจ้านอะไรยังไงปุ๊บโอ้โหมันเหนื่อย
ใช่ แล้วยิ่งต้องตบตีกับพี่บีอีกโอ้ตาย
อื
อื เพราะฉะนั้นก็เลยช่วยไม่ได้
ใช่ไหมแล้วจะบอกว่าขนมที่กองป้าแจ๋วก็อร่อยด้วยค่ะ
ป้าแจ๋วเขาเรื่องอาหารครับ
อันนี้ก็ต้องโทษป้าแจ๋วแหละอันนี้ก็ต้องโทษป้าแจ๋ว
เรื่องอาหารป้าแจ๋วก็จะเนียบเพราะว่าแบบต้องเอาอะไรที่อร่อยขนมก็อร่อย
กลับกลับมาเรื่องละคร
ละครนะ
เรื่องเรื่องละคร
ไปเรื่องอาหารสักไกล
คือละครของเราเนี่ยอย่างที่บอกกันรู้กันก็คือมันดำเนินเรื่องเร็วมาก
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งก็สองสามชั่วโมงมันก็เร็ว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  เพราะฉะนั้นมันก็จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วอย่างที่ว่านี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาถ่ายเนี่ย รู้สึกบ้างไหมว่าโอ้โหถ่ายอย่างตอนนึงเนี่ยถ่ายกี่วันประมาณเนี่ย
ถ้าเกิดตอนหนึ่ง
จริง
ให้นึกดูเดี๋ยวว่าเวลาเวลาเราดูตอนหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาถ่ายกันกี่วันเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นวัน on air นะครับมันจะเป็นสองตอนบทที่เราที่เราเล่นกันอยู่
อ่าสองตอนบทใช่
สองตอนบทสองตอนบทเนี่ยถ่ายกัน
ฉากเดียวดีกว่าแค่ฉากเดียวก็ปาไปสองชั่วโมงละ
เยอะนานมาก
ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยฉากสั้นๆก็ชั่วโมงฉากยาวๆก็สองเพราะว่า ย้ายมุมกล้องอ่ะแคบหน้าคนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างละเอียดแล้วก็ เรื่องนี้คือป้าแจ๋วแบบเอากล้องที่ทันสมัยขึ้นเข้ามาใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็จะจัดแสงได้แล้วช่วงแรกๆค่อนข้างที่จะนานค่ะ
แล้วก็มีมุมกล้องครับที่แบบย้ายเข้าย้ายออกแล้ว
ก็เจมอ่ะ
ที่เห็นทุกคน
บางมุมก็ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นดิ
ก็เลยต้องปรับมุมอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เนี่ยกำลังจะถามเรื่องนี้พอดีเดี๋ยวได้ถามเรื่องนี้แน่ว่าบางมุมไม่ได้เลยไงที่เราดูกันตอนหนึ่งเนี่ยสองชั่วโมงกว่าเกือบเกือบสามชั่วโมงเนี่ย ถ่ายหลายวัน เพราะว่าขนาดฉากหนึ่งยังเปลี่ยนมุม มุมกล้องโน้นมุมกล้องนี้ที่ฉากเดียวแล้วคืนหนึ่งเนี่ยกี่ฉาก ใช่ไหม นับไม่ไหวอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ทำกัน
คือถ้าเกิดพูดจริงๆนะครับหนึ่งวันที่เราดูกันเนี่ยน่าจะถ่ายกันประมาณสิบสิบวันได้ครับ วันวันหนึ่งที่เราดูกันแบบดูกันสองชั่วโมงเนี่ยครับ
สิบวันแบบหักโหมเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แบบโหมถ่ายโหมถ่าย
แบบวันละประมาณแบบลงไปยี่สิบกว่าฉากเนาะ
แต่ก็
หนึ่งวัน
แต่ก็หมดไหม
หมดไหมก็หมดนะบางวัน
ก็บางวัน
บางวันหมด
ใช่
มีวันหนึ่งตั้งสามสิบ
อันพี่กินคนเดียวใช่ไหม
ใช่
มุมไหนนะที่บอกว่าต้องมุมนี้ไม่ได้มุมนี้เอาใหม่มุมนี้ไม่ได้อะไรยังไง
ผมมาได้ทุกมุมเห็นไหม
เอาเหรอทำไมเขาเซ็ตกล้องนานจังเลยเวลาเป็นฉากเจมอ่ะ
มันก็มีบ้างที่เป็นบางช่วงที่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาต้องเอาเข้า
เนาะก็เราถ่ายกันตั้งนานจะหุ่นจะคอนได้ยังไง เนาะ
ใช่แล้วก็มีทั้งพระเอกนางเอกใช่ไหมมีปัญหาเรื่องอ้วนเสร็จปั๊บเจ้าก็บอกว่า เอ้ยเดี๋ยวอ่าวอมาเอาเอาหน้าตรงไม่ได้เอาขอเข้าข้างๆหน่อยอ้วนมากเลยไม่ไหวแล้ว
อันนี้ป้าแจ๋วดูใช่ไหม
มุมตรงไม่ได้เลย
ป้าแจ๋วดูใช่ไหมหรือพวกเราดูกันด้วย
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วดู
ป้าแจ๋วดู
ใช่ค่ะ
เรามั่นใจป้าแจ๋ว นะ
ก็ให้ป้าแจ๋วดูป้าแจ๋วกำกับด้วย
เพราะว่ามุมนี้โอ้โหนี่หน้าตรง
ป้าแจ๋วเขาจะเซียนเรื่องความหล่อสวยของนักแสดงทุกคนในในเรื่องครับเขาจะดูว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี
ดูทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่าง
เสื้อผ้าหน้าผมหมดเลย
มุมไหนของเจมส์หล่อ
เรื่องไหน
ถ่ายกันมาเรื่องหนึ่ง
นี่ตอนนี้นี่นี่ตอนนี้ผอมแล้วหล่อทุกมุมเลยจริง
คือเรา
โอ้โห
นี่ผอมลงแล้วเหรอ
ๆโอ้โหผอมมากผอมกว่าพี่คิมอีกตอนเนี้ย
โอ้โห
ว่า
ฮะ
แต่ถ้ามองจริงๆอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้สึกว่าหน้าไหนแบบ
หล่อข้างข้างไหนหล่อครับ
มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึกว่าหน้าไหนหล่อดีนะที่ผมไม่รู้สึกว่าหน้าไหนมีปัญหา
<laughs> แต่ว่า
มีจุดอับไหมมีจุดอับไหม
มันก็จะเห็นในกล้อง ไม่มีไม่มีค่ะเป๊ะ
คือจุดนี้ เจมส์จะไม่ออกมาในมุมข้างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีไหม
เสยไม่น่าได้
ไม่มีแล้วจริงๆเนี่ย
เสยมีเหนียงเนาะ
อ่ะ
อ่ะลองดูดิตัวเองมีปะ
เหนียงไม่ได้ ไม่มี
<laughs> ไหน
แล้วไม่ได้เหรอ
อันนี้เราคนไม่เราไม่ได้ออกละครฮะ
ไม่มีอะไรครับ
ไหนลองเสยนิดๆซิลองเสยนิดๆเสยขึ้นเสยขึ้น
ไม่มีเลย อืมจ้องนิ่งได้เลยพี่นี่อืม
นี่ฮะเขามั่นใจฮะ
สบายมาก
เสยเสยขึ้นมาหน่อยเอาคิมจัดการเลยคิม
เห็นไหม
คิมจะทำไง
ไง
ฮะ
พี่คิม
เออ
ลองดูตัวเองไหม
เออ
ข้ามข้าม
คิมก็สวยทุกมุมอยู่แล้ว
ข้าม
ใช่พี่คิมสวยทุกมุมครับ แต่ว่าที่จัดเยอะๆเนี่ยคือไม่ใช่แค่หน้าเราอย่างเดียวแต่เป็นด้วยเรื่องแบบห้องด้วยที่แบบเขาอยากให้ออกมาสวยภาพสวยอะไร
อ๋อ
อืมป้าแจ๋วก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่ององค์ประกอบภาพต้องสวยงาม
ใช่ครับพระเจ้าว่าเราคน
ใช่ค่ะ
มุมไหนของเราที่สวยที่สุด
สวยงาม
เป็นบางวันนะคะ อืมหน้าไม่เท่ากันแต่ละ
พี่
คิม
วัน
คิมนี่ยากนะชีวิตพี่คิมเนี่ย
สมมติว่าแบบนอนฝั่งนี้
พี่คิมชีวิตพี่คิมยากมากเลยอะ
ได้เยอะ
เออ
คานิแบน
ข้างนี้แบนโอเคได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางวันก็หน้านี้โอเคบางวันข้างนี้จมูกจะเรียวกว่าบางบางวันก็จมูกบานอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีปัญหาอะไรเนี้ยแล้วก็เลยแบบไม่ได้มีมุมพิเศษอะไรแล้วแต่ ดูดูให้หน่อยละกันอะไรเงี้ย
ไปดูหน้างาน
<laughs> ไปดูหน้างานให้หน่อย
งั้นวันหลังพี่คิมนอนพี่คิมก็เอาอิฐมาทับทั้งสองข้าง มันจะแบนทั้งสองข้างเลยเออใช่
บีไว้ค่ะ
เออแต่สวยขึ้นสวยขึ้นจริงๆนะ
อืมขอบคุณค่ะ
แล้วผอมมากนี่แสดงว่าช่วงนี้กินน้อย
ช่วงนี้ฟิต เยอะขึ้นค่ะเพราะว่าปิดกล้องไปแล้ว
อ๋อมีละครต่อไปไง
อืม
มีเรื่องมีเรื่องจันทร์อังคารพุธก็คือคมแฝกเรื่องเดียวค่ะ
คมแฝก
อ๋อนี่ยังถ่ายโคมแฝก
ตอนนี้
เพราะว่าเขาจะเป็นบู๊ด้วยเขาเลยแบบ
ใช่ค่ะ
เล่นกับใครนะโคมแฝกกับเล่นกับใครนะ
<laughs> พี่หมากปริญนะคะ
อ๋อเคยเล่นกับเขาไหมสนิทกันไหม
โอ้ เล่นแบบ
เรื่องแรกป่ะเรื่องแรก
สนิทกันหรือเปล่า สนิทกันไหม
ก็พอใช้ได้อะ
ฮะ
<laughs> พอก็ก็พอใช้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อแค่พอใช้ได้เหรอ
ใช่เลย พอใช้ได้ <laughs> ก็ ไปไม่ถูกเลย
<laughs> ฮะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ก็เคยเล่นกับเขาแต่ตอนนั้นยัง ยังเป็นเพื่อนห่างๆใช่ไหมแต่เรื่องนี้มาเล่นแบบที่เป็นเพื่อนสนิท
ค่ะ ใช่จริงๆก็ อันนี้จะลึกซึ้งกว่าเ
อืม
อืม
พราะว่าเพราะว่าเปิดมาก็คือมี story ตั้งตั้งแต่แบบคือย้อนกลับไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นแฟนกัน
อืม
รักกันมากอะไรเงี้ยค่ะ
นี่พูดเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไร
อันอันนี้คือพูดเรื่องละครหรือว่าพูดในชีวิตจริง
เรื่องคมแฝก
นี่พูดเรื่องอะไร
อ๋อ
<laughs> คมแฝกค่ะ
เรากำลังถามเรื่องชีวิตจริง
อ๋อเหรอ ชีวิตจริงเหรอ
เออ ก็งง
ถามว่าอะไรนะคะ
งง
<laughs> ก็เนียนมาก
ก็เรากำลังถามว่าเออตอนนี้มาเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วมาเล่นละครด้วยกันเป็นยังไงบ้างมันแปลกๆไหม
ไม่ค่ะ
หรืออยากไปกองละครเรื่องนี้อยากให้ถ่ายเจ็ดวันเลย
<laughs> ไม่ค่ะก็
นี่ถ่ายแค่สามวันไม่พอ อยากเร่งให้เจ็ดวันเลยดีไหม
ไม่ จะได้เป้าเลยนะ
ไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องไปไหนละ
ดี
เอารอดูคมแฝกก็แล้วกัน
ค่ะ
เจมส์แล้วถ่ายเราอยู่
ตอนนี้ถ่ายสองเรื่องครับ
อืม
มีเกมเสน่หาแล้วก็หนึ่งด้าวฟ้าเดียวครับผม
หนึ่งดาวฟ้าเดียวด้วย
ใช่
หนึ่งดาว
หนึ่งด้าวฟ้าเดียว
ดาว
ชื่อเรียกยากนิดนึงอันนี้เคยพยายาม
ใช่ครับ
โอ้โห
เรียกหลายที
เป็นพีเรียดแบบไกลมากๆครับ
หนึ่งดาวฟ้าเดียวเล่นกับ
อ่าเล่นกับพี่แต้วทั้งสองเรื่องเลยครับ
อืมโอ้โหนี่
ใช่เรื่องแรกเป็น
เขาศึกหนัก
อืม
เจอกับนางเอกเจ้าบทบาท
ใช่ครับ
แต้วนะ
เก่งมากๆเลย
ที่มากฝีมือแบบเก่งมากๆพี่แต้ว
แล้วก็คิมเบอร์รี่นี่ก็มากฝีมือนี่เหมือนกัน
อือหือสุด
เยอะมาก
เคยโดนพี่คิมเขาด่าไหม
เคยโดนตบ
ๆอันนั้นในในเรื่อง
ไม่เอาจริง
โดนตบ
โดนด่าไหม
ๆเล่นกัน
คิดแม่คิดแม่
ในโดนโดนด่านี่
ด่าที่แบบว่าไม่ได้ด่าจริงจังนะหมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจกันมันคนเรามันต้องมีอารมณ์หงุดหงิดบ้างอะไรบ้างมีไหม
งุนงิดคงไม่มีครับแต่ถ้าเกิดด่ากันคงมีประจำวันครับผม
อ๋ออันนั้นคือด่าแบบเธอไปกวนเขา เธอไปกวนเขา
ใช่ครับ
เหมือนโดนด่าอยู่คนเดียวเนาะ
คิมเรื่องตอนนี้ก็มีคมแฝกถ่ายอยู่แล้วมีอะไรอีก
เออแค่นี้ก่อนค่ะ
แค่นี้อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆอยากเทคิวให้หมดเลย
ใช่ค่ะ ให้คมแฝกแล้ว
ไม่ใช่คมแฝก
จะได้เฝ้า
มันจะได้ดูเร็ว
อืม
อ๋อดูเร็ว
ๆจะได้ดูละครเร็วๆ
ค่ะ
ใช่ไหม
ๆอยากให้
แต่คิวคิวพี่หมากไม่ได้สิ
เอาเหรอ
อืม
คิวพี่หมากมีอะไรบ้าง
อ๋อปิดไปแล้วเหมือนกัน
เพิ่งเพิ่งปิดเหรอครับ
ลากนคราช
อ๋อใช่เพิ่งปิด
อืม
อืม
โอ้นี่นี่ไปรู้กันหมดเนี่ยเขารู้กันว่าคิวเขาเป็นอะไรยังไงเขารู้เขารู้
เรื่องเรื่องนี้เพิ่งปิด
<laughs>
เอ๊ะคอนเสิร์ตขึ้นทั้งคู่เนี่ย
อ่
ค่ะ
ช่องสามสี่สิบเจ็ดปี
า ใช่ครับใช่ครับผม
ขึ้นหมดเลยอะค่ะ
อืม
ทั้งช่องเลยเนาะ
ใช่ครับก็เป็นคอนเสิร์ตแบบว่าครั้งยิ่งใหญ่ที่เอานักแสดงทั้งหมดเนี่ยครับของช่องเราที่เคยเห็นหน้าๆกันอยู่เนะครับก็
พระเอกนางเอกมาครบ
มาครบทุกคนครับ
มาเต็ม
พลาดไม่ได้
คู่จงคู่จิ้นมาหมด
ก็มีแต่คู
คู่จิ้นคู่จริงมาครบ่หมด
ของคุณนั่นแหละคุณคิม
ไม่จริง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
คู่ของคุณก็มี ไอ้
อ๋อ
ไอ้คู่ของเขาใคร
คะ
คู่ของเขาใคร
อ้าว จิรานีไงคะบ้านเขา
อ๋ออันนั้นเป็นคู่จิ้น
ใช่คู่จิ้น
อันนี้ของเราเป็นคู่
อืม
คู่จริง
คู่จิ้น
อ๋อจีจิ้น
<laughs> คู่จิ้นคู่จิ้น เอ็ม เค
อ๋อ
เอ็ม เค เอ็ม เคเอ็ม เค
หิวข้าว
สกี้
เจมส์เนี่ยเขาขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วหลายที
ครับ
ถูกไหมฮะเพลงไทยเพลงเกาหลีเพลงฝรั่งเขาได้หมดนะ นี่เขามืออาชีพนะ
เพลงล่าสุด
ล่าล่าสุด <laughs> เพลงกัมพูชา
ไป กัมพูชาก็ได้
เพลงกัมพูชาก็ได้คิมขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
เรื่องของช่องเนี่ยค่ะ
ของช่องนี้นะฮะคราวนี้
<coughs> ก็
เป็นไงบ้าง ยกระดับขึ้นมาขนาดไหน
เอ่อ
ตีลังกาลงมาเต้น
ก็ได้ข่าวว่ามีร้องหลายเพลงอยู่เหมือนกันนะคะปีนี้แล้วก็เอ่อสองรอบเลยค่ะก็จะมีรอบ
เพิ่มรอบ
บ่ายโมงและ
เพราะรอบแรกขายบัตรสิบห้านาทีเปิดจองตั๋วหมดละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องเปิดรอบบ่ายขึ้นมาเพิ่ม
ใช่ครับ
เปิดรอบบ่าย
ทุกคนที่ไม่ได้มีโอกาสไปดูก็เลยต้องมาให้ได้กับการเปิดรอบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่มันดีกับเรานะเพราะไหนๆทำแล้วซ้อมแล้ว เล่นรอบเดียวก็เสียของ เล่นมาเลยสองรอบ
ก็ดีเหมือนกันนะคะถือว่ารอบแรกก็ ก็จะได้สดเนาะได้ความสด
แล้วรอบสอง
แล้วก็ รอบสองก็จะได้ความเต็ม
ก็สดเหมือนกัน
<laughs> ก็สดเหมือนกันจะได้คนละ feel คนละ feel
บอกใบ้ได้ไหมว่าทำอะไรในคอนเสิร์ต
เอ่อที่แน่ๆก็คือ ร้องเพลงเนาะมีเพลงกับผู้
ร้องเล่นเต้นรำแน่นอน
เอ่อก็จะมีผู้หญิง battle กันอะไรประมาณนี้แต่ว่าแต่ว่าให้รอดูให้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่าค่ะว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนค่ะ
อืม
แต่ว่าความพิเศษผมว่าน่าอยู่ที่การที่มารวมตัวกันนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแค่เรามารวมตัวกันเองเล่นๆเนี่ยครับ
อืม
มันก็บันเทิงมากแล้ว มันก็ยุ่งเหยิงกันมากแล้ว ถ้าเกิดไปอยู่ด้วยกันบนเวทีเยอะๆก็น่าจะสนุกมาก
อืมแล้วมี battle กัน
ค่ะ
ๆ ใช
หลาย่
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าจับกันชุลมุนไปหมดเลย
อือหือ
ค่ะ
คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงเขาวางแผนไว้
เออ
สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงครับ
เออประมาณนั้นค่ะ
สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงโอ้โห ละลานตาไปหมดแน่ในวันคอนเสิร์ต
ต้องไปฟิตร่างกายค่ะ จะได้แข็งแรง
นี่จะมียี่สิบเก้าเมษาใช่ไหม
ใช่ยี่สิบเก้าเมษาครับ
ค่ะ
ยังไม่ฟิตอีกเหรอ
<laughs> ยัง
นี่นี่พี่คิมเริ่มซ้อมแล้วนี่ครับ
นะคะ
เริ่มซ้อมคอนเสิร์ตแล้วนี่ครับ
ยัง
เอายังเหรอ
ยัง
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ซ้อมเหรอ
ยังไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ
ไม่ซ้อมอีกเหรอเขาซ้อมหมดแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเขามีนี่ด้วยนะ มีวงมีแบนด์ไม่รู้บอกได้ยังที่เขามีวงดนตรีเขารวมตัวกันด้วย ไม่รู้ดิ
อ้าว จริงปะเนี่ย
อ้าวนี่ไง
จริง
อ้าวทำไมคิมไม่ได้ซ้อมอ่ะ
อ้าว เออฮะฮะฮะ
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อมค่ะ
อ๋อ
ตรงก็แบบอัดอัดอยู่ตรงนั้น
ไม่จริงๆเขาวางแผนช่วงนี้ชอบเก็บเป็นความลับฮะจะให้ไปเซอร์ไพรส์ในวันนั้น
ค่ะ
อยากฟังเสียงเจมส์สักนิดหนึ่ง
โอ้ย พี่คิมก็ร้องเพลงประกอบละครนี่วันล่าสุดที่ไปครอบครัวดนตรีมา
อ๋อก็ร้องตามที่น้ำชา
ไหนลองร้องให้สักฟังกันสักนิดได้ไหม
อ้าว
โนหรอกไม่ดีหรอก
จริงๆบ่วงหงส์เพื่อนละครคืนนี้ไงทุกคนจะได้ดูแบบพี่คิมร้องเพลงประกอบละครของเราไง
เอาเจมส์ร้องก่อน
<coughs> ผมร้องได้อยู่แล้ว
เออ
อะไรนะเพลงอะไรนะ
อะไรนะเพลงอะไรนะร้องไงอ่ะ
ของผมใช่ไหม
ที่เล่ที่ร้องกับโบลิ่ง
ร้องพี่บุญลิ่งเป็นรักเองช้ำเองเป็นเพลงเก่าของ
ชลัดพึ่งอารมณ์
ใช่ครับคุณจรัสเพื่อนอารมณ์เขา
อ่ะ
ร้องสิ
ก็เป็น
เขาท้าให้เราร้องก่อนร้องเลยแล้วเดี๋ยวรอดูเขา
ผมว่าร้องได้อยู่แล้วพี่คิม
โอเค
รักเองช้ำเอง เราอวดเก่ง จะโทษใคร เขาขอความรักไหม หัวใจ ให้เขาเอง
ข้ามได้ไหม
อยากฟังเสียง
เฮ้ยผมร้องแล้วไง ฉันร้องเร็ว
ร้องไงนะ
เพลงประกอบละคร มีมีใครเป็นร้องมีพี่น้ำชา
พี่น้ำชา
มาร้องเพลงประกอบละครเรื่องบ่วงหงส์ให้ชื่อเพลงว่า
อืม เป็นแค่ภาพลวงตาอืม
อ่า ไหนร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหมครับ
สักเพลงเลยไม่ใช่สักท่อน
เออสักสักเพลงสักเพลงขอแบบพวก
คืออย่าอย่าเก็บความสามารถของเราไว้
อ๋อเดี๋ยว
ต้องแสดงออกมาให้เห็น
อืม
แล้วถ้ามันไม่ดีแล้วทำไง
เชื่อพี่ว่ามันสุดยอดแน่ๆดูสายตาเป็นประกายเลยฮะนี่เขาเก็บความสุดยอดเอาไว้นะฮะดูสายตา
ขายของขายของเราต้องขายของ ขอแบบขอแบบตั้งแต่ เอ หนึ่ง ยันแบบจบฮุกอ่ะ
บ้า
เออ
จริง
จำไม่ได้หรอก
จริงจำได้ดีก็ไปร้องมาไงมัน
เออ
เอาให้จบฮุกนะ
วันที่ครอบครัวดนตรีอ่ะ
ร้องไงนะ
เนี่ยเขาเก็บเก็บชอบเก็บงำฮะ
รู้แต่ท่อนฮุก
อ่ะฮุกก็ได้ฮุกก็ได้
อ่า
ฮุกมา
มันเป็นแค่ภาพลวงตา มันเป็นแค่ภาพมายา เอื้อมมือไปคว้าได้มาแค่เงาจางๆ ค่ะเจมส์
เจ้าหัวเราะทำไมเจมส์
โทษครับโทษครับ
อันนี้คือ ยังเช้าอยู่
อ๋อไม่ได้วอร์มเสียง
อืม
ก็เลย
ใช่ค่ะ
เอาเอาตะกี้ยังไม่ได้ใจความอีกที
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
จะไม่ขำแล้วจะไม่ขำแล้วจริงๆจะไม่ขำแล้ว
เออเจมส์มามาขำอ่ะ
เจมส์
โทษโทษโทษไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อ่า เดี๋ยวเก็บความสามารถไว้โชว์แบบเต็มที่ในคอนเสิร์ต
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงนิดนึงไม่
ดีกว่า
ดิเราต้องขายของละครแล้วก่อนเดี๋ยวอันอื่นเราค่อยว่ากันไป
ได้ไม่ได้ ละครไอคอนเสิร์ตได้ว่าอีกที
ไอ้พี่น้ำชาทำเซล่า
<laughs> ฮะ
ตายละ
ไม่ได้ละ
แล้วถ้าแฟนคลับแคปอะไรไปหมดเลยนะ repost กันได้ละ
ไม่หรอกนี่คนดูน้อยไม่ต้องห่วงไม่มีคนรู้
ใช่นี่
นี่มีคนดูกี่คนนะ
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
สิบคน
มีอยู่เจ็ดคนตะกี้พี่ดูอยู่ มีอยู่เจ็ดคนเองคนดูน้อย
ใช่มันเขียนเลขเจ็ด
เออ
เห็นฟัน
มีอยู่เจ็ดคนอ่ะเร็วเร็ว
เร็ว
เอออีกท่อนหนึ่งได้ไหมอีกท่อนหนึ่งจะได้ไม่ซ้
เออ อาเจมส์อย่าหัวเราะนะ เราอุตส่าห์มองทางอื่น
ำอะไรนะ
เป็นแค่ภาพ
เอ้า ท่อนฮุกเลยเหรอ
เออไหนก็ได้ไหนก็ได้
ทั้งเพลงเลยทั้งเพลง
ตั้งแต่เริ่มได้ไหมเริ่มได้ไหมเดี๋ยวเปิดเปิดเนื้อให้เปิดเนื้อให้
นิ่ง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 นึกว่าไม่มีใครอยู่
มันโดน มันโดนลุม อ่ะ มันเป็นแค่ภาพ
ภาพมันตลกอะไร
ขึ้นก็ปิดคีย์แล้ว ไอ้เทคแรกดีกว่านี่ลบเลยนะ
เอาลบลบลบเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อีกที
อย่า เจ๊เปิดดิแต่เพลงนี้เพราะมากจริงๆ
อาจจะเคย
เพราะมากเพราะมากเมื่อสักครู่ก็ได้
ค่ะหนูเลยไม่ค่อยกล้าร้องเท่าไหร่
ได้กลิ่นของความเพราะแล้วตะกี้
อืมอาจจะเคยคิดไปเองไง
อ่ะ อาจจะเคยคิดไปเอง ว่าตัวของฉันไม่พร้อมทุกอย่าง แต่จะรับฟังใคร ลงในเงาของตัว สุดท้ายก็เหลือแต่ตัวเอง ว้าว พอแล้วค่ะ
อ่าก็ยังดีฝากละครหน่อย เป็นไรฮะจะตบตีกันตามสบายฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นิสัย
นี่หัวเราะอร่อยจริงๆคิม
ฝากละครก่อนเร็ว
ฝากละคร
ละครก่อนเร็วเพลงเพราะมากเพลงประกอบแล้ว
ตะกี้ทำอะไรให้เขาเป็นขนาดนี้ฮะเจมทำอะไร
เพลง
ไม่ทำอะไรเลย
หนูหันไปนี่หน้าแดงแบบหัวเราะแบบโอ้น่าเกลียดจริงเลย อ่ะ
บ่วงหงส์
ก็บวงหงนะเพลงละครเพลงประกอบละครเพราะกว่านี้เยอะมากไปฟังพี่น้ำชาร้องดีกว่า
เออ
ค่ะแล้วก็เนื้อเรื่องก็สนุกมากๆค่ะรับรองว่าจะต้องแซ่บขึ้นเรื่อยๆค่ะห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียวนะคะ
ครับแล้วก็คืนวันนี้กับคืนวันพรุ่งนี้ครับผมก็จะเป็นเป็นคืนที่เรื่องจะเดินแบบแซ่บมากๆสนุกสุดๆครับผมก็พลาดไม่ได้เพราะว่าจะมารอดูแล้วว่าจากที่แวดแวดเวียงเวียงวินวินพอวันหนึ่งที่ต้องตกอับเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปครับ
เป็นยังไง
อ่า
อือหือ
เดี๋ยวพี่ก็จะคอยดูด้วยเช่นเดียวกับหลายๆคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ